หารราชการแผ่นดิน โดยถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็หนึ่งรัฐธรรมนูญจะเขียนหน้าที่ของรัฐไว้ อันที่สองแนวนโยบายของรัฐ อันที่สามเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ทั้งสามสิ่งนั่นแหละจะไม่มีเรื่อง IUU เลย จะไม่มีจะเขียนเรื่องประมงไว้ ว่าจะทำยังไงจะให้พี่น้องประมงเนี่ยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาชีพที่ดีขึ้น แล้วก็มีทรัพยากรประมงเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืน แล้วที่สำคัญอย่างยิ่งเลยว่าถ้า ประมงเนี่ยมันคือทรัพยากร ที่เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่กับที่อยู่ในพื้นที่ จะต้องให้ชาวประมง ให้ชุมชน ให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการกำหนดชะตากรรม คราวนี้ถ้าเป็นอย่างนี้วันนี้ 10 ปีอาจจะ 10 ปีนะฮะ เรายังวนเวียนกับ IUU กับ EU ซึ่งเราเป็นทาสเรื่องนี้ เราไม่เคยเอาประมงมาเป็นศูนย์กลางเลย เราไม่เคยเอาชีวิตของประชาชนมาเป็นศูนย์กลางเลย และทั้งที่จริงๆ ทั้งโดยกฎหมายเนี่ย ก็เราก็ไม่ได้ขึ้นกับ IUU เลยนะวันนี้เราต้องไปเป็นทาส อันนี้ต้องยอมรับนะครับผมคิดว่า รัฐบาล จะต้องคิดคือการเป็นรัฐบาลเนี่ย ประชาชนเนี่ยไม่ได้อยู่รับใช้รัฐบาลนะ รัฐบาลต่างหากต้องมาอยู่รับใช้ประชาชน อดีตเป็นบทเรียนนะบทเรียนมันมากกว่าคำพูดคือการกระทำแล้วทุกคนต้องผมอยู่พื้นที่ผมจะอยู่3จังหวัดที่ปัตตานีนะ ปัตตานีล้อมรอบด้วย2อ่าว ทั้งอ่าวไทยทั้งอันดามันนะ เป็นไปได้ยังไงปัตตานีวันนี้จะต้องซื้อปลาจากต่างประเทศนะเพราะว่ากฎหมายประมงเนี่ยการทำประมงนอกจากติดคุกแล้วอีกข้างหนึ่งโทษปรับก็รุนแรงนะผมท่านศักดินัยผมแล้วก็หลายพรรคนะท่านนิกรเนี่ย วันนี้ก็พยายามแก้ไข พระราชกำหนดประมงปี 58 ถึง เวลากฎหมายลักษณะที่ฝ่ายค้านทำเนี่ยบรรจุยังอยู่ท้ายๆแต่ว่าเปิดสมัยประชุมคงเข้ามาผมเองเนี่ยแก้ไป18 มาตรานะไอ้โทษที่ปรับ30 ล้านเนี่ย มันการเหมือนโทษฆ่าคนตายยังไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยผมก็ให้ปรับไม่เกินล้านบาทแล้วก็พยายามดูบางมาตราก็ตัดออกอันนี้เป็นเรื่องที่ มันเป็นเรื่องชีวิตของคนนะ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะเรียนว่าที่ท่านถามว่าเราต้องปฏิบัติตาม IUU ไหมเนี่ยไม่มีมาตราไหนแต่ถ้ารัฐบาลไปปฏิบัติแล้วไปฝ่าฝืนสิทธิของประชาชนเนี่ย รัฐธรรมนูญบอกให้ประชาชนฟ้องนะ วันนี้ประชาชนชาวประมงที่สูญเสียไปเนี่ยท่านไม่มีส่วนร่วมในการกำหนดกฎหมาย เราจะเห็นสิ่งหนึ่งก็คือกฎหมายเนี่ยมันเกิดในยุคที่เขายึดอำนาจมาแล้วก็กฎหมายบางทีบางวันบางสัปดาห์เกิดเป็นร้อย 400 กว่าฉบับนะคือ ผมเรียนอาชญาวิทยามา อาชญาวิทยาเนี่ยให้ความสำคัญว่าคำว่าอาชญากร นะ ไม่ใช่หมายความเฉพาะผู้กระทำผิดที่กฎหมายบัญญัติแต่อาชญากรเนี่ยหมายถึงผู้บัญญัติกฎหมาย หมายถึงกฎหมายและหมายถึงกระบวนการยุติธรรมและหมายถึงผู้บังคับใช้กฎหมาย ถ้า เป็นการออกกฎหมายเพื่อให้คนกลุ่มหนึ่งมีความสุข แต่ให้ ชาวประมงเนี่ยง่ายๆเนี่ยต้องทุกข์ทรมานทั้งประเทศนะแล้วก็ ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้ครับเราต้องมาเริ่มต้นใหม่นะคือในสมัยหน้าถ้าผมพรรคผมหรือพรรคฝ่ายค้านได้ร่วมเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะต้องเอาประชาชนมาเป็นศูนย์กลาง คือวันนี้ถ้าเราไปแก้ก็เหมือนปลาปุก็ต้องยกเลิกใหม่ ผมว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้นะถ้าเป็นรัฐบาลสิ่งแรกก็ทำประชามติเลยนะทำประชามติเรามีกฎหมายให้ทำประชามติอยู่แล้วเพราะอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ก็ทำประชามติในกลุ่มประมงว่าคุณจะเอากฎหมายนี้ไหม IUU เขาไม่ได้โหดร้าย เราต่างหากที่กลายเป็นทาสเรามีกฎหมายจำนวนมากเราไปรับสนธิสัญญาจำนวนมากโดยเฉพาะ เกษตรกรและคนที่อยู่ในชนบทเขาให้เกษตรกรมีที่ดินทำกินนะลักษณะนี้ทำไมรัฐบาลไม่ปฏิบัติวันนี้เราเดินทางมาถึงความเหลื่อมล้ำที่มากที่สุด ประมง ท่านเป็นผู้หล่อเลี้ยงสังคมไทยแล้วอาหารที่มาจากปลาเนี่ยเป็นอาหารที่สร้างสมองให้ดีขึ้น ผมเองผมรู้สึกเสียใจผมไม่ได้มาหาเสียงนะ ผมไม่นึกเลยว่า พื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะ3จังหวัดปลายด้ามขวานที่ล้อมรอบด้วยทะเล ไปทำลายอาชีพประมงเนี่ยทำลายเศรษฐกิจเลย เราไปเยียวยาเราไปให้อย่างอื่นเนี่ย มันน้อยนิดกับอาชีพประมงเมื่อกี้ท่านสววิชาญได้บอกว่าเราสูญเสียประมาณ1 ล้านล้านกว่า นี่คือความสูญเสียเพราะอะไรไหมเพราะรอบพื้นที่เราจับปลาไม่ได้ คนปัตตานีเขาบอกว่า ปกติพี่น้องไม่รับความเป็นธรรมบอกมีแผ่นดินเกิดแต่ไม่สามารถมีแผ่นดินตายได้ต้องอพยพ ความขัดแย้งความ ไม่ปลอดภัยแต่วันนี้ประมงเรือประมงมีแผ่นดินเกิดสัญชาติไทยแต่ไม่มีแผ่นดินตายต้องออกและโดยรัฐบาลผลักดันให้ไปจดสัญชาติต่างประเทศอันนี้ผมไม่อยากจะพูดครับอดีตขอบคุณมากครับอดีต เป็นบทเรียน ปัจจุบันและอนาคตเป็นความรับผิดชอบและเป็นความรับผิดชอบผมไม่อยากให้พี่น้องประมงไปยืมจมูกคนอื่นหายใจเราต้องรับผิดชอบบนขาของเราเองบนสติปัญญาของเราเอง มนุษย์ทุกคนจะมีสิ่งที่เหมือนกัน คือสิ่งที่ให้มาจากกำเนิดหรือบรรพบุรุษหรือจากพระเจ้าก็แล้วแต่ คือเขาจะให้สมองกับสติปัญญานะเมื่อเรามีสมองและสติปัญญาเนี่ย เราต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขครับ ในสมัยหน้าไอ้ IUU เนี่ยต้องเป็นเรื่องเล็ก เพราะเราไม่มีกฎหมายให้ปฏิบัติเลย กฎหมายเขาบอกให้เรา ไม่ให้ปฏิบัติตามประเทศโดยเฉพาะรัฐบาลเนี่ยรัฐธรรมนูญก็ไม่มี IUU เลยนะ ยุทธศาสตร์ชาติเฉพาะยุทธศาสตร์ 20 ปีก็ไม่มีเลยนะแต่มีที่จะต้องไปดูแลประชาชน แต่วันนี้กลับมาทำลายประมงครับครับเขาหมดเวลาแล้วขอบพระคุณมากครับ
ก็ขอบคุณท่านทวีสอดส่องนะคะ ฟังท่านเสร็จอาจารย์แอนก็อุ้ยตายแล้วเทใจไปพรรคนี้หมดเลย